มาฟังเรื่องร้อนๆในวงการคริปโตกันครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ Arthur Hayes อดีต ซี อี โอ ของ BitMEX ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงของ Stablecoin ที่เขาเปรียบเทียบกับหายนะของ Terra Luna มูลค่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ สรุปข่าวแบบย่อยง่ายสไตล์เราๆ ประเด็นหลักที่ Arthur Hayes พูดถึงนี่น่าสนใจมากครับ เขาเตือนว่าไอ้เจ้า Stablecoin ไอ พี โอ เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นทองคำปลอม เหมือนตอนที่บริษัทอย่าง Circle USDC เข้าตลาดหุ้น NASDAQ แล้วดูเหมือนจะไปได้สวยช่วงแรก ๆ ทุกคนก็แห่ตามกันไป แต่ Hayes เตือนว่าราคาหุ้นพวกนี้มันอาจจะพุ่งสูงเกินจริง แล้วสุดท้ายก็ฟองสบู่แตกได้นะ ใครที่กำลังคิดจะลงทุนในหุ้นของบริษัท Stablecoin ต้องระวังให้ดีเลยครับ เพราะนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราอาจจะรับมือกับความผันผวนแบบนี้ไม่ไหว นอกจากนี้เขายังชี้อีกว่าตลาด Stablecoin ตอนนี้มันกระจุกตัวมาก ๆ ครับ มีแต่ Tether USDT กับ Circle USDC ที่กินส่วนแบ่งตลาดไปซะส่วนใหญ่ แล้วคิดดูสิครับว่าผู้เล่นหน้าใหม่จะเข้าไปแทรกตัวได้ยากแค่ไหน เพราะมันไม่มีช่องทางดีๆ ให้เข้าถึงเหมือนเจ้าใหญ่ ๆ เขาหรอก แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือเฮสเขาฟันธงเลยว่า ธนาคารใหญ่ ๆ จะเข้ามาเล่นในตลาด Stablecoin นี้เองในอนาคตครับ พอธนาคารเข้ามามีเครือข่ายที่ใหญ่กว่า มีกรอบการกำกับดูแลที่พร้อมกว่าเนี่ย Stablecoin ที่เราเห็นเห็นกันตอนนี้อย่าง Tether ก็อาจจะกลายเป็นของล้าสมัยไปเลยก็ได้นะ ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าธนาคารจะเข้ามาครอบงำ Stablecoin จริงไหม ผลกระทบต่อนักลงทุนเราต้องรู้อะไรบ้าง แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับพวกเรานักลงทุนบ้างล่ะครับ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะ หนึ่ง. ระวัง Stablecoin ไอ พี โอ Gold Rush ถ้ามีข่าวว่าบริษัท Stablecoin จะเข้าตลาดหุ้นเยอะๆ เนี่ย อย่าเพิ่งรีบกระโจนเข้าไปลงทุนนะครับ ลองศึกษาข้อมูลให้ดีๆ ก่อนว่าบริษัทนั้นมีพื้นฐานแข็งแกร่งแค่ไหน มีสินทรัพย์หนุนหลังจริงไหม ไม่ใช่แค่การปั่นกระแส เพราะฟองสบู่มันแตกได้ทุกเมื่อครับ สอง. Stablecoin ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป เราอาจจะเคยคิดว่า Stablecoin คือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกคริปโต เพราะมันตรึงมูลค่าไว้กับเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่เคสของ Terra Luna ที่มูลค่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์หายไปในพริบตาเนี่ย เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะว่า Algorithmic Stablecoin ที่ไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังจริง มันอันตรายแค่ไหน ก่อนจะลงทุนใน Stablecoin ตัวไหน ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่ามันมีสินทรัพย์อะไรหนุนอยู่บ้าง แล้ว สาม. อนาคตของ Stablecoin อาจเปลี่ยนไป ถ้าธนาคารเข้ามามีบทบาทในตลาด Stablecoin มากขึ้นจริงอย่างที่ Hayes คาดการไว้เนี่ย มันอาจจะทำให้ภาพของ Stablecoin ที่เคยเป็นโลกแห่งการกระจายอำนาจ เปลี่ยนสู่การถูกควบคุมโดยสถาบันมากขึ้น แล้วเราจะยังเชื่อมั่นใน Stablecoin เหมือนเดิมได้อยู่ไหมครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง นี่แหละครับ คือบทวิเคราะห์ร้อนๆจาก Arthur Hayes ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ไว้ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรในโลกคริปโต ต้องศึกษาข้อมูลให้ลึกซึ้งนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในวงการคริปโต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ